รู้หรือไม่ครับ หากเก็บไวน์ไม่ถูกต้องอาจทำให้ไวน์เสียรสชาติได้ วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับตู้แช่ไวน์ระดับโลกภายใต้แบรนด์ Liebherr หากไวน์ขวดโปรดของคุณถูกเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้ไวน์รสชาติเสีย หรือยิ่งไปกว่านั้น อาจทำให้ไวน์หมดอายุไวกว่าเดิมได้ครับ ตู้แช่ไวน์ Liebherr มาพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม ให้คุณมั่นใจไร้กังวล จอแสดงผลแม่นยำ ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ ด้วยไส้กรองคาร์บอน ปลอดภัยต่อคุณและไวน์ ด้วยชั้นวางที่ทำจากไม้ธรรมชาติ ไม่ผ่านสารเคมีใดๆ เราปกป้องผิวจากแสงหลอดไฟด้วยครีมกันแดด ไวน์เองก็ต้องการการปกป้องเช่นเดียวกัน เพิ่มเกราะป้องกันให้ไวน์แบบ Double Protection ด้วยกระจกเคลือบสารปกป้องรังสี ยู วี ถึงสองชั้น รู้ไหมครับว่าแรงสั่นสะเทือนอาจส่งผลต่อรสชาติไวน์ของคุณได้ ตู้แช่ไวน์ Liebherr มาพร้อมนวัตกรรมคอมเพรสเซอร์สุดพิเศษ ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน และถนอมรสชาติไวน์ให้ดีเหมือนเดิม มีไวน์ที่ดีแล้ว อย่าลืมเลือกตู้แช่ไวน์ที่มีคุณภาพควบคู่ไปด้วยนะครับ